นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรของ สูตรป่าแตกนะครับผมตอกล่อหนูนะครับ มีหลายคนถามเข้ามานะครับผม ประมาณว่า ตอกใช้ขนาดเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ไม้แกนกลางเท่าไหร่นะครับชั้นแรกถักเท่าไหร่ชั้นที่สองห่างกันกี่เซนชั้นและชั้นที่สาม อันดับแรกนะครับ ไม้แต่ละสายพันธุ์จะไม่เท่ากันนะครับจะมีความแตกต่างป้องยาวป้องสั้นนะครับผม อย่างเช่นตอกทุกด้ามนะครับ แกนกลางจะเหลือไว้จาก ถัดลงมานี้ประมาณสี่เซนนะครับ ประมาณสี่เซนนะครับแกนกลาง แกนกลางก็จะมาถึงสุดท้ายนี้เลยครับผม มัดชั้นแรกนะครับเอาครึ่งของแกนกลางนะครับผม และชั้นที่สองนะครับเราสังเกตว่าด้ามจับ ด้ามจับ มีผลต่อ ตัว ไม้ที่จะกระทบกันนะครับ เราเอาขนาดความพอดีของด้ามจับ จากตรงนี้นะครับ เอาห่าง ชั้นที่สองเอาห่างจากด้ามจับประมาณสามเซนขึ้นมานะครับ โดยที่ไม่เกี่ยวว่าแกนกลางจะเท่าไหร่นะครับผม หลังจากเข้าแกนกลางชั้นแรกสี่เส้นนะครับถัก ถักทุกเส้นเลยนะครับ ชั้นที่สองก็ต้องถักทุกเส้นนะครับ และชั้นที่สามนะครับถักเฉพาะด้านนอกนะครับ ถักเฉพาะด้านนอกไม่ต้องถึงกับทุกเส้นนะครับเส้นไหนที่ดูแล้ว เข้าไปลึกเราก็ถักออกนะครับเพื่อให้ตอกมันสานง่าย นะครับมันก็จะบานออกมาแบบนี้ นะครับผมต่อมานะครับด้ามจับไม่เท่ากันเห็นไหมครับผมด้วยขนาดไม้ไผ่ที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องเอาความพอดีนะครับระหว่างด้ามจับนะครับอย่างตรงนี้ยาวนะครับเราก็เอาความพอดีถ้าเอามาสั้นเกินไป ตอกมันก็จะยาว ทำให้การสั่น ตอกจะเสียงไม่เสียงไม่ดีนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้เลย นะครับตัวนี้ไม้สั้นเราก็ต้องเอาตรงด้ามจับ เล็กนะครับผม ดูนะครับเห็นไหมครับ เราก็ต้องด้ามจับเล็กเพื่อ นี่ครับผม เพื่อเขย่าจะออกมาเสียงดี นี่ก็ขนาดสามสิบเซน นะครับด้ามจับเล็ก ก็ประมาณนี้ ไม่เกี่ยวว่าเราจะเต็มมือไม่เต็มมือนะครับผม อย่างตัวนี้ไม้ไผ่ด้ามขวานนะครับขนาดสี่สิบเซน ด้ามจับก็จะยาวขึ้นมานิดหน่อย นะครับ นะครับไม้ไผ่ด้ามขวานในโทษนะครับผมด้ามจับยาวขึ้นมานิดหน่อย นะครับผม แล้วก็อย่างนี้ไม้ไผ่หวานนะครับ นะครับผม ทั้งนั้นนะครับผม ขนาดของไม้ไผ่ไม่มีผลนะครับ ต้องเป็นไม้ไผ่ที่แก่จัดนะครับ ไม้ไผ่ที่แก่จัดและทำตามขั้นตอนที่ผมบอกเลยนะครับ จากด้ามจับขยับขึ้นมาสามเซนนะครับ จากแกนกลางมัดชั้นแรกให้อยู่กึ่งกลางนะครับผมประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามหน่อยนะครับทางช่อง YouTube นะครับของเซลล์ผู้ให้นะครับผม ติดตามทางช่องได้เลยนะครับผมก็จะมารีวิวการทำไปเรื่อยๆนะครับ